ครับนี่แหละครับหมดฝนรดน้ำต้นไม้ครับนี่มังคุดนะครับมังคุดเป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้เนาะครับเนาะ ครับนี่ พอหมดฝนแล้วเราก็มาเนี่ย ครับรดน้ำต้นไม้ ครับเพราะว่าอากาศมันก็เริ่มแล้งแล้วก็เป็นลมเนาะครับเนาะ ครับเป็นลม มันก็ต้องเนี่ยมังคุดต้องเอาน้ำใส่ไว้อย่างเงี้ยครับ ขุดบ่อไว้นะครับเพราะว่าเขาเป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้ครับ เนี่ย ก็จะเอาใส่ไว้อย่างเงี้ยทุกวันนะครับเพราะข้างล่างถ้าลองว่าดินแห้งหรือว่าเขาสารอาหารเขาไม่เพียงพอนะครับเขาก็จะไม่ค่อยโตแล้วนี่เดี๋ยวถึงเวลาก็จะเอาปุ๋ยมาลงอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ครับเนี่ย พื้นมันแห้งนะครับ ดูครับ ก็จะรดน้ำอย่างเงี้ย ครับเช้าเย็นครับเช้าเย็นตอนตอนเย็นมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็รดไว้แล้วตอนตอนตอนเช้าเขาจะ เอ่อใบเขาจะ แบบ คือใบเขาจะสดใสขึ้นมาเลยนะครับถ้าเขาขาดน้ำปุ๊บนี่ เอ่อใบเขาจะไม่ไม่ไม่ตึง ครับแล้วก็ค่อยมาขยายร่องของเขาให้มันกว้างขึ้น นะครับเนาะเนี่ย แล้วมันจะงามครับ ก็จะรดแบบนี้ครับทุกเย็นนะครับแล้วก็ตอนเช้านะครับนี่ผักหวานก็เริ่มแตกแล้ว เริ่มรัดยอดอีกนะครับ อันนี้ก็บัวสวรรค์นะครับด้านบนก็เป็นมะยม นะครับนี่อันนี้ก็แก้วมังกรนะครับ ก็นี่แหละครับ ทำไปเรื่อยๆเออมันเป็นลมเนาะครับเนาะนี่เห็นไหม พอเขาไม่ได้น้ำครับใบเขาจะห้อยลงแบบนี้เลยเขาแตกยอดดีอยู่ครับต้นนี้นะครับเนาะ เขาแตกยอดดีอยู่ นะครับแล้วก็จะมีชมพู่มะเหมี่ยวชมพู่มะเหมี่ยวนี่ไม่มีปัญหาได้ปลูกไว้ในกอกล้วย <laughs> ครับให้เขาได้น้ำจากกล้วยนะครับเนาะ ครับนี่อันนี้ก็ทำความสะอาดนะครับให้มันโล่ง อ่า นี่ก็ดอกอันนี้ใครรู้มั้งครับดอกอะไร เออดอกอะไร เนี่ยครับมันจะขึ้นอันนี้เป็นกล้วย เอ่องาช้างครับนี่กล้วยงาช้าง อันนี้เขาก็แตกดีแล้วครับนี่เอามาปลูกไว้ต้นเล็กๆนะครับนึกว่าจะไม่รอดนะครับรอดแหละ เสร็จแล้วนี่ครับยังไม่เสร็จดีนะครับนี่เดี๋ยวทำต่อนะครับดายเขาแล้วก็ตัดแต่งกิ่งลูกว่านะครับให้เขาเป็นทรงพุ่มนะครับแล้วก็ให้เขาเตี้ยๆมันจะได้ไม่อันนี้ครับเพราะเราเก็บกินได้ง่ายนะครับเนาะและอันนี้ก็เป็นมะละกอ ดกอยู่ฮะ <laughs> ครับอันนี้ก็ไปเริ่มตัดแต่งกิ่งแล้วครับด้านนี้ก็จะเป็น ขนุนนะฮะลูกก็เริ่มใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยววันนี้จะตัดแต่งนี้นะครับเอาขี้เหล็กออก นี่ เอาขี้เหล็กออกให้เหลือแต่ตอให้แดดมันส่องเข้ามานะครับแล้วหญ้าข้างล่างมันจะได้ไม่มีครับ แล้วพอเวลานั้นไปปุ๊บเราจะได้ทำความสะอาดนะครับแล้วตรงกองนี้เราก็จะสุมครับ ครับ นี่อันนี้ทั้งนี้จะสุมหมดเลยครับนี่ เดี๋ยวค่อยสุมครับให้ลงนี่หน้าบ้านเราก็ทำครับนี่ ต้องทำให้เสร็จครับเนี่ย นะครับ ทำให้เสร็จแล้วก็เอามาออกมากองนะครับด้านบนก็จะเป็น นี่ครับ นี่ เห็นยังครับ ดกด้วย นะครับ อะไรเอ่ย ครับ เห็นยังครับ เห็นยัง เออมะขามป้อมครับ อันนี้มะขามป้อมเกษตร เป็นมะขามป้อมลูกโต แล้วก็อันนี้นี่ครับ นี่ด้านบน มะตูม ติดกับต้นมะตูม แล้วปีนี้มะตูมออกลูกเยอะเลยครับนี่ ครับ ออกลูกเยอะ ด้านล่างนะครับนี่ เราก็ทำความสะอาด ดู ครับ ทำความสะอาดหมดเลยครับนี่ ตัดหมด นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ มาด้านนี้ นี่ อันนี้ก็มะม่วง อันนี้พันธุ์ เอ่อเขาเรียกอะไรยะโมลูกใหญ่ๆนะครับนี่ ครับทางนี้ก็เป็นต้น อันนี้ต้นส้มโอ นี่ต้นส้มโอ ครับ ต้นส้มโอก็จะแสดติดกับลำไย นี่ฮะ ปีนี้ปีหน้าสงสัยคงจะได้กินอยู่แล้วครับ เพราะว่าต้นเขาก็ต้นนี้ปลูกมานานแล้วนะเป็นสิบปีแล้วพอเพิ่งได้แดดแล้วก็เพิ่งโตครับ เนาะครับยังไงเดี๋ยว เป็นกำลังใจทำความสะอาดเนี่ยครับ เก็บ แล้วก็ ตัดแต่ง กิ่งไม้นะครับ แล้วก็อันนี้ต้นวาสนาอันนี้ละเอาไว้ไว้ทำรั้วกำแพงนะครับ วาสนานี้ผมจะเอามาทำรั้วกำแพง ครับเพราะว่าให้เลี้ยงให้เขาต้นโตแล้วเอาลำเนี่ย ตามตามรั้วนะครับเอาลำลงไปนอนเลยครับฝังดินละนอนแล้วเขาจะแตกขึ้นมาเป็นทิวเลยเราไม่ต้องไปตัดทอนต้นนะครับเขาจะแตกตามตาเขาเลยต้นอ่ะแล้วมันก็จะขึ้นอันนี้ผมเอาลำนอนนะเห็นไหมมันก็โตเห็นไหมครับ นำไปปุ๊บมันก็จะเรียงเป็นแถวถ้าเราอยากให้มันเตี้ยเราก็ตัด ตัดออกให้มันแตกยอดนะครับให้แตกยอดมันก็จะเป็นทิวรั้วนะครับสวยๆนะครับวิธีการทำง่ายๆนะครับ แล้วก็แต่งต้นนี่ อันนี้น้อยหน่าเดี๋ยวจะมาตัดกิ่งออกอีกนะครับให้เขาต้นเล็กลง นะครับแล้วก็จะทำการสุม <laughs> สุมอันนี้ก็ข้างในก็มีทั้ง พุทราสามรส มีทั้งน้อยหน่าน้อยหน่าก็แตกกิ่งโยงขึ้นไปนู่นนะครับเดี๋ยวต้องทำนะครับเดี๋ยว จบคลิปเนาะทักทายยามเช้านะครับเดี๋ยวจบคลิปอันนี้ก็พริกละไว้ อยู่ใต้ต้น นี่มะม่วงหาว ครับ นี่ ก็หมดลูกแล้วครับมะม่วงหาวเนาะ แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง นะครับอันนี้ก็ลำไยปิงปอง ครับมันก็แสกเข้ามาเงี้ยโยนเม็ดมามันก็ขึ้นนะครับ อันนี้ลำไยปิงปอง อันนี้ก็จะเป็นน้อยหน่า นี่ อันนี้ลูกนี้สุกแล้วนี่ <laughs> อ่าไม่เห็นไหม อ่ะ เออ ตาแดงแล้ว ครับ อืม นี่ครับ นี่ นะครับ และอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลำไยเอ้ยไม่ใช่ลำไยโทษครับ เอ่อ เขาเรียกนี่ดู พุทราสามรสครับ แล้วก็มีต้นกระท้อนอยู่ตรงนี้ นี่กระท้อนเป็นกระท้อนห่อ ครับ ก็ปลูกแซมแซมมันก็เขาขึ้นก็ปลูกแซมแซมกันขึ้นไปนะครับ อันไหนโตก็เอาไว้อันไหนที่ว่ามันตายก็เอา นั่นไปนะครับ เดี๋ยวยังไงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ